มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันจันทร์ที่ 9 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะมาเยือนคุณแล้วค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม หรือว่าอาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนโยกย้ายในวันนี้นะคะ ต้องทำใจนะคะ เพราะอาจจะไม่ใช่วันของเราก็ได้ค่ะ การเงินช่วงนี้หากมีทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ ให้เก็บเอาไว้กับตัวจะดีที่สุดค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการให้ใครยืมเงินนะคะ เพื่อที่ตัวเราเองจะได้ไม่เดือดร้อนค่ะ ความรักและคนมีคู่ หากทั้งคู่ยึดมั่นในความรักที่มีให้กันและกันอยู่นะคะ ความรักมั่นคงไร้ปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ส่วนคนโสดโสดต่อไปค่ะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันจันทร์ที่ 9 นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินค่ะถือว่าดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานอิสระค่ะ บอกเลยว่าช่วงนี้วิ่งงานได้อย่างสนุกสนานบันเทิงใจแน่นอนค่ะ ถึงแม้เหนื่อยแต่ว่าดีสุดๆค่ะ การเงินนะคะ รับทรัพย์มีจางลงไปบ้าง เพราะว่ามีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะแต่ยังไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะว่าจะมีเงินเข้ามาเติมใส่กระเป๋าได้อีกเรื่อยๆค่ะ ความรักและคนมีคู่เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ จะได้สร้างครอบครัวเพื่อให้มั่นคงค่ะ คนโสดนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ คนที่กำลังคบอยู่ตอนนี้อาจจะคิดกับเราแค่เพื่อนค่ะ มาดูคนเกิดวันอังคารของวันที่ 9 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ ผลงานที่ทำอยู่เป็นที่น่าพอใจแล้วก็มีประสิทธิภาพดีมากที่สุดค่ะ ความสำเร็จมาแล้วค่ะ อาจจะมีการปรับตำแหน่งโยกย้ายในตำแหน่งที่สูงขึ้น เพราะว่าคุณก็ยังรอมันอยู่นะคะ การเงินค่ะ จะรวยช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับความขยันแล้วค่ะ หากทำมากก็ยิ่งได้มาก ยิ่งมีโอกาสดีทางด้านการเงินจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความรักคนมีคู่ ชื่นมื่นอะไรที่ว่าหวานยังสู้ความรักคุณทั้งสองคนไม่ได้เลยค่ะ คนโสดเจอคนถูกใจแถมผู้ใหญ่ยังไฟเขียวให้อีกนะคะ มาดูคนเกิดวันพุธของวันที่ 9 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ ช่วงนี้อาจเหนื่อยและก็อ่อนแรงไปบ้าง เพราะว่าต้องลุยงานอย่างหนักค่ะ แต่คุณก็จะได้รับงานใหญ่ดีมากพร้อมลุยเช่นกันนะคะ การเงินค่ะ ความร่ำรวยจะมาจากความขยันและความมีวินัยในการใช้จ่ายแล้วก็เก็บเงินของคุณนะคะ ซึ่งว่าคุณทำดีอยู่แล้วค่ะ ว่างๆก็ไปทำบุญเพื่อเสริมดวงด้วยนะคะ ความรักคนมีคู่ พบปัญหาที่ทำให้เหนื่อยใจบ้าง แต่นะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ดีค่ะ คนโสดพอใจใครรีบบอกเขาเลยค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเอาไปรับประทานนะคะ เรื่องของสุขภาพ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าไม่ดูแลอาจป่วยกันยกบ้านได้เลยค่ะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสวันที่ 9 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานช่วงนี้เวลาส่วนตัวน้อยลงค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ต้องใช้เวลากับการทำงาน แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ เพราะหน้าที่การงานกำลังจะพัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ การเงินได้โชคจากเพื่อนเก่าเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน มาชวนกันลงทุนร่วมกัน แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆมาให้นะคะ เรื่องของโชคลาภอาจมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่อะค่ะจะได้จากความเพียรพยายามในการทำงานของคุณค่ะ ความรักคนมีคู่นะคะ อยู่ด้วยกันก็จะมีบ้างตามภาษาลิ้นกับฟันไม่ได้มีอะไรมากค่ะ คนโสดจะได้สละโสดแล้วค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์นะคะ ของวันที่ 9 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ทุกอย่างเน้นให้ใจเย็นๆ แล้วก็อดทนนะคะ ควรนึกถึงคนข้างหลังเพื่อเป็นแรงผลักดันให้คุณเดินไปจนถึงจุดหมายปลายทางค่ะ การเงินเรื่องโชคลาภยังไม่มีเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเงินที่ได้มาจากการทำงานหรือค้าขายจนได้กำไรถือว่าช่วงนี้ดีสุดๆค่ะ ความรักคนมีคู่รักกันมาก แต่ไม่ค่อยเอาใจใส่กันเลยนะคะ หาเวลาไปเที่ยวทำบุญพักผ่อนกันบ้างค่ะ คนโสดความรักอยู่ที่ใจคุณแล้วค่ะว่าในใจของคุณจะรับเขาหรือไม่ หรืออาจจะต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ คนเกิดวันเสาร์การงานมีความขยับขยายเติบโตขึ้น จะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะ แล้วก็เจ้านายที่ใจดีให้ความเอ็นดูคุณเพิ่มด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน ใครกำลังเฝ้ารอโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ จะได้สมใจนะคะ จะไปติดต่อทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าอย่างไรแล้วให้รีบลงมือทำเพราะว่ามีโอกาสที่จะสมหวังมากค่ะ ความรักคนมีคู่นะคะ ดีแบบเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องหวาดระแวงกัน ส่วนคนโสดนะคะ มีโอกาสได้พบรัก เพราะอยู่ๆจะมีคนมาบอกความรู้สึกว่าเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วแต่เลยค่ะว่าคุณจะรับเขาหรือไม่ค่ะ